FC ขอมาเยอะนะครับผม ขอให้แอดไปขอกลางคืนนะครับผม ลุ้นนำกันนะครับผม สำหรับแนวทางวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นะครับผม โอ้โหครับผม หมาหอนแล้วครับผม เฮ้ย เสียงหยังครับผม เสียงหยัง โอ้โห มีตา มีตา เฮ้ย หายไปแล้ว คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผม มื้อนี้แอดพา FC มาขอแนวทางของย่าแม่ผมยาวนะครับผม มื้อนี้มารอบดึกนะครับผม 2 ทุ่มครึ่งนะครับผม มื้อนี้ลุ้นนำกันนะครับผม มื้อนี้ก็สิ ตอนที่เดินทางไปอาจจะมืดแหน่จักหน่อยนะครับผม ด้านข้างนี้ก็สุดยอดกุฏิหลังนี้นะครับผม ด้านหน้าก็สุดยอดคือกันนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผม มื้อนี้สิมาบอกย่าแม่นะครับ บอกภูมินะครับผม ว่าเมื่อวานนี่มี FC โชคดีนะครับ โชคหมาน มื้ออื่นนะครับ คือวันที่ 9 นะครับผม จะได้มาถวายเพลนะครับ เพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับย่าแม่ผมยาวนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นนำกัน โอ้โห บรรยากาศสุดยอดนะครับผม โอ้โห โอ้ บ่อยากหันหน้าหันหลังเลยนะครับผม เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ มื้อนี้บ่มีไฟมานะครับ ดูกันแบบใกล้ๆ โอ้โห มีเสียงนกด้วยนะครับผม <laughs> นะครับผม เข้ามาเป็นกำลังใจแอดนำแน่เด้อครับเด้อนะครับ มืดนะครับผม รู้สึกว่ามืดมาก เดี๋ยวแอดเอาแสงขึ้นแน่จักหน่อยก่อน นี่นะครับผม ขนาดกลางวันยังสุดยอด ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม มื้อนี้มาบอกย่าแม่นะครับ ย่าแม่ผม อิหยังก็ แม่ผมยาวนะครับผม มาจุดธูปจุดเทียนบอกนะครับผม เพราะว่าเริ่มแรกแอดจะว่าจะมามื้ออื่นนะครับ ถ้าถวายเพลเสร็จเฮ็ดหยังแล้วนะครับ ถ้าลงคลิปก็จะประมาณบ่ายนะครับ บ่าย 2 บ่าย 3 FC ว่าซื้อบ่ทันนะครับ ให้แอดมาขอก่อนนั่นได้บ่นะครับ มื้อเช้านี้แอดก็บ่ว่าง พาแอดใหม่ไป โรงพยาบาลนะครับผม ก็เลยได้มารอบดึกนะครับผม มารอบดึก สาธุเด้อ ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานขออนุญาตบางคำ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภให้กับเอฟซี มื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มารบกวนเด้อ ลูกหลานมาบอกว่ามื้ออื่น มื้ออื่นลูกหลานสิได้มาเฮ็ดบุญ มาถวายเพลให้หลวงพ่ออยู่ในวัดนี่ล่ะ แอดก็เป็นเสียวๆ คือกัน อ่ะ เรามาดีนะครับผม เราบ่ได้มาลบหลู่เพิ่น เรามาขอโชคขอลาภให้กับเอฟซีนะครับผม อุ้ย แอดก็มาคนเดียวเป็นเสียวๆ คือกันเด้อครับผม มาคนเดียวเป็นเสียวๆ หลัง แอดลืมเอาฮอดเลขธูปเสี่ยงทายมา บัดนี้มีบ่น้ออยู่นี่ มีบ่น้อ มีบ่น้อ มื้อ แอดก็ลืมเอามาแต่บ้านเด้ บัดทีนี้ บัดนี้บ่ อ๋อ มีอยู่ โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบบ่มี เดี๋ยว จุดธูปไหว้พระก่อนนะครับผม จุดธูปไหว้พระก่อนนะครับผม สามดอก มื้อนั้นแอดมาจุด แอดบ่ได้ แอด โอ้ บ่ได้ตัวเลขเด้อครับผม ลูกหลานถืกอยู่ ลูกหลานถืกบ่หลาย มื้อวาน เริ่มแรกลูกหลานว่าสิมาบอกมื้อวานนั่นล่ะ ลูกหลานก็เทิงลูก เทิงค่ำเทิงมืด มื้อนี้ลูกหลานมีโอกาสมาหาพ่อเฮา เดี๋ยว เอา จุดธูปไปพร้อมเด้ เสียวอยู่เด้ครับผม ก็ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่มีคนมาเด้นี่ กล้าๆ กลัวๆ อยู่เด้ครับผม มือหนึ่งจุดธูปเสี่ยงทาย มือหนึ่งจุดธูปไหว้ปู่ เอาไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ เพราะว่าสารขาวจุดสามดอก อุ้ย งวดจะมาฮ้อน เอ้า ต้องมาจุดขออยู่พี้ จุดขออยู่นี่ มื้อนี้วันที่ 8 มื้ออื่นวันที่ 9 เอ้า ขอก่อนบัด มื้ออื่นสิได้มาเฮ็ดบุญหา สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าขอบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โอ้ มีเสียงลมเข้ามาด้วย หวาดเสียวมาก มีเสียงลมเข้ามา สาธุเด้อ ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ ลูกหลานบ่ได้มารบกวน ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ให้ลูกหลานถูกอีกเด้อ มื้ออื่นลูกหลานจะได้ซื้อ ลูกหลานสิได้ซื้อของเล่นมาให้น้องกุมาร แล้วก็ตอนเพลลูกหลานก็สิได้ซื้อกับข้าวมาใส่เพลหลวงปู่นะครับ เพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทาง ภูมิวัดภูมิวา แล้วก็ย่าแม่ผมยาว ขอให้ย่าแม่ผมยาวให้ถืกทุกงวด ให้ถืกทุกมื้อ มาขอหยังก็ขอให้ถืก ลูกหลานก็สิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับ ได้มาสร้างมาแปลงวัดวาอารามนะครับ หม่องหญ้าฮกๆ อยู่ทางหน้านี่ หญ้าฮกๆ นี่ ลูกหลานได้โชค ลูกหลานก็สิหาคนมาตัดให้ ตัดให้แปน บ่ทันได้ออก โอ้ โดนอยู่เด้อครับผม เสื้อจะเลขธูปเสี่ยงทายกว่าจะออกนะครับผม ไม่ธรรมดานะ เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผม เอา เอฟซีก็รอลุ้นนำกันนะครับผม ตอนนี้แยงไฟกลับไปกลับมาแล้วแอด เสียวๆ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ นะครับผม บรรยากาศนี่แบบสุดยอดเลยนะครับผม แอดก็บ่ได้บอกหลวงพ่ออยู่ว่ามื้ออื่นสิมาจังหัน มาเพลนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะมาเพลนะครับผม นี่นะครับ มื้ออื่นบ่ทันได้รู้ว่าสิเอาซื้อของเล่นอีหยัง ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะครับ ของเล่นเด็กน้อยก็สิเป็นรถดัม รถแมคโครประมาณนี้ละ สิให้อย่างละชุดนะครับผม ถ้ามื้อแลงนี่ ถ้ามื้ออื่นนี่ เอฟซีได้อีกนะครับผม ก็จะซื้อมาอีกนะครับผม ถ้าได้หลายได้หน่อยก็คือว่าล่ะ ตามแต่ทุนเนาะครับเนาะ อันนี้บ่แม่นแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม ไม่ใช่รัฐบาลไทยนะครับ เป็นแนวทางของวันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นะครับ แอดก็บ่รู้ดอกจักอีหยัง จักมันมีหลายอย่างหลายแนวนะครับผม FC อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศนะครับ FC ขอมานะครับ แอดก็มาหาให้นะครับ เพราะว่ากลางวันนะ กลางวันติดธุระบ่ได้มานะครับผม ก็เลยว่า เอ้า FC ขอมาแล้ว แอดกาก็ต้องได้มานะครับผม ต้องได้มานะครับผม FC เห็นอะไรฝากคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผม สำหรับตัวเลขและแนวทางยังไม่ออกมานะครับผม ยังไม่ออกมานะครับผม ใจเย็นๆ นะครับผม เอา ออกมาแล้วเลข 6 นะครับผม ออกมาแล้วเลข 6 นะครับ 9 นาทีผ่านไปนะครับผม ลุ้นทุกวินาทีนะครับผม ลุ้นอีหลีนะครับผม ลุ้นมากๆ นะครับผม วันนี้นะสุดยอดการลุ้นเลยนะครับผม อ๋อ แอดมองไปเมื่อกี้นี้นึกว่าเป็นเลขขึ้นผนังนะครับผม นึกว่าเลขขึ้นผนังนะครับ มื้อนี้เงียบนะครับผม เป็นเงียบๆ อยู่นะครับผม เฮ้ย เสียงอิหยังครับผม เสียงอะไรเอ่ย เสียงคนคุยกันนะครับผม เสียงคนคุยกันด้วยนะครับผม สงสัยคนข้างวัดคุยกันนะครับผม กล้องไฟของแอดมันเป็นไฟแฟลช มันมองออกไปไกลไม่ได้ อยู่ระยะตัวต่อตัวนะครับผม ถ้าเห็นก็จะตัวต่อตัวเลยนะครับผม คือมองไกลบ่ได้นะครับ แอดไม่ได้เอาไฟมานะครับผม เอ้า ธูปล้ม ธูปล้มครับผม ธูปล้มครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ กว่าสิขึ้น ฮ้อนบ่นี่ ธูปล้ม ธูปล้ม สงสัยแอดเสียบบ่ดี ธูปล้มนะครับผม วันนี้นะครับ ขอให้ FC โชคดี แล้วก็พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีทุกๆ วันนะครับผม เอา FC จากต่างประเทศนะครับผม จากต่างประเทศ ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันนะครับผม สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยได้มาแล้วนะครับผม ก็คือแอดมาจุดตอนกับพ่อ พ่อเฮานะครับผม ได้ 069 นะครับ น้องปิ่นมาจุดขอได้ 995 นะครับผม มีสองชุดนะครับที่มา อุ้ย อุ้ย ตาอิหยังครับผม ตาอิหยังยืนเบิ่งแอด เฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย มีหมาหอน เฮ้ย เสียงอิหยังครับผม เฮ้ย ตอนนี้จ้องแอดเลยนะ โอ้โห จ้องใหญ่ตาใหญ่ด้วยนะครับผม เอา ไม่ขยับ บ่ขยับเลยนะครับผม ถ้าเป็นหมาต้องเห่านะครับผม ถ้าเป็น เฮ้ย หายอีกแล้ว เฮ้ย หายไปแล้ว เลขธูปยังไม่ออก แต่อยากบอกว่าหายไปแล้ว หายไปแล้วครับผม โอ้ มาตา ตามา วันนี้มีตามาด้วย ออกมาแล้ว 64 นะครับผม 64 บรรยากาศดีมาก อยู่ข้างในนี้อบอุ่น <laughs> เป็นอุ่นๆ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดาเด้อครับเด้อ ส่วนสิออกมาแต่ละตัว ยังบ่ตา เฮ้ย ไม่มี ไปแล้ว เพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นมาเบิ่ง แต่ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ล่ะ ปุ๊ก สงสัยบักม่วงตก เอ้า หน้านี้มีบักม่วงบ่ล่ะ กิ่งไม้ กิ่งไม้ โอ้ย เอาเทียนเผารถเป็นหยังคือโดนแท้ ออกมาแล้วนะครับผม ออกมาแล้วคือ 64 แอดเป็นเสียวๆ หลังยังไง มาคนเดียวก็เสียวๆ นะครับผม อยู่ในวัดด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เยอะนะครับ เจ้าที่เจ้าทางก็แยะนะครับผม แล้วเฮาบ่เห็นนะครับเนาะ สิ่งที่ไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ แต่เพิ่นเบิ่งเฮาอยู่ว่าเฮามาหยังนะครับ มาด้วยประสงค์อะไรนะครับผม พวกกันฮู้จั่งซี้ แอดจุดจั่งซี้แต่โดนแล้วนะครับเนาะ ได้เร็วพร้อม รู้สึกว่าเวลาเดินช้านะครับ เพิ่ง 14 นาทีนะครับผม ว่าแต่ 14 นาที นี่เผาเอาเลยนะครับผม ลูกหลานฟ้าว <laughs> สาธุเด้อ ลูกหลานขออนุญาตบางค่ำ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางวันที่ 9 นะครับผม เพราะว่าวันที่ 9 แอดจะมาถวายเพลนะครับ ถวายเพลเสร็จก็ต่อถึงตอนเที่ยงนะครับผม แล้วก็จะมา อุทิศให้ปู่ให้ย่าให้ย่าแม่ผมขาวนะครับ ชั่วสิเฮ็ดหยังแล้ว แอดลงคลิปเสร็จเนี่ยประมาณสัก 4 โมงแลงนะครับผม 3 ถึง 4 โมงเย็นนะครับ แอดก็เลยว่า เออ มาขอมื้อนี้ล่ะนะครับ มื้ออื่นก็ให้ FC ได้เบิ่งหมดมื้อเลย FC ว่ามื้อวาน ว่าเบิ่งบ่ทันนะครับ เบิ่งบ่ทัน ซื้อบ่ทันนะครับผม นั่นแหละ เพราะว่าแอดลงระยะเวลามันสั้นนะครับ ก็คือลง 4 โมงแลง ช่วงนั้นมันก็ออกไปแล้วนะครับผมเนาะ บางคนก็ทัน บางคนก็บ่นะครับผม เอ้า แต่ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับผม เดี๋ยวแอดขออนุญาตดับธูปดับเทียนก่อนนะครับ เพราะว่าอยู่ในวัดในวานะครับ อุ๊ย โอ้ เสียงเดินนะครับผม บ่ฮู้ว่าหยังเดินล่ะ สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานขออนุญาตลากลับ สิ่งใดที่ลูกหลานเฮ็ดล่วงเกิน ลูกหลานเฮ็ดผิด ลูกหลานก็ขอกราบขมา อย่าถือสมถือสาลูกหลานเด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ถ้าลูกหลานได้สมหวัง ลูกหลานก็จะมากินมาทาน มาถวายทาน มาบูรณะทางวัดทางวา ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม เพิ่นว่า เอ้า ลูกหลานขอลากลับแล้วบัดทีนี้ แต่ตาคู่นั่นเนาะ ไปครับผม จะไปเว้าฮอดนะครับ ลากลับแล้วนะครับผม จุดดับธูปดับเทียนเรียบร้อยนะ โอ้โห บรรยากาศนี่ไม่ธรรมดาเลยครับเด้อเนี่ย โอ้ บ่แม่น บ่แม่น หลอกให้ FC ตกใจ เดี๋ยว FC สิบ่เบิ่ง FC สิไม่ดูแล้ว ช่องก้าพารวย เพิ่นว่า มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่หลอนๆ <laughs> FC ท่านไหนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผม หน้านี้บ่มีบักม่วงเด้ แต่บ่ฮู้ว่าอิหยังตก ตกเสร็จแล้ว เหมือน บ่เหมือนล่ะ มีสายตาคู่หนึ่งจดจ้องอยู่นะครับผม สายตาคู่หนึ่งจดจ้องนะครับผม เอา สำหรับแนวทางวันที่ 9 นะครับ ได้มาแล้วคือ 648 นะครับผม 648 นะครับ เพราะว่าแอดขอวันที่ 9 นะครับผม วันที่ 9 ตอนเช้านะครับ ก็จะมาเพลนะครับ มาเพลเนาะนะครับ จังหันนี่มีญาติโยมมาอยู่ แต่เพลนี่รู้สึกว่าสิมีญาติโยมมาอยู่สองคน กับข้าวกับน้ำกะจิ ก็จะเป็นของบ้านๆนะครับ มื้ออื่นแอดกะจิมีผลหมากรากไม้ ผลไม้ แล้วก็ ปลาเผานะครับผม นั่นแหละ ชุดมาถวายหลวงพ่อนะครับ มื้อนี้ก็สิบอกให้พ่อเฮาบอกหลวงพ่อไว้ว่าตอนเพลสิมีแอดกามาเพลนะครับผม เพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับภูมิเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ให้ผีบ่มีญาตินะครับ ผีสางนางไม้นะครับ เจ้าที่เจ้าทาง นางพญาผมขาว ให้หมดทุกคนนะครับ บ่แม่นว่าสิเจาะจงให้แต่นางพญาผมยาว แล้วคนที่ไม่มีญาติ เพิ่นสิเบิ่งเฮาจั่งใด สายตาให้แต่ผู้เดียวเนาะ คือกันนั่นล่ะ คือเฮาให้ของเด็กน้อยล่ะ ให้บ่ครบ เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาต่างๆ นะครับผม เอา เฮาก็เลยให้ไปครบเลย ก็เน้นไปที่นางพญาผมขาวนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ